สวัสดีครับพบกับเนวี่รีวิวขนมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว
พี่กี้วัน พี่กี้วันมีคุณ
เอ่อ
คอนเฟล็กซ์คาราเมล
คอนคอนเฟกคาราเมลครับนี่ อันเนี้ยผมเคยกินไปแล้วโคตรอร่อยมากๆเลยครับ น้องๆคนไหนถ้าอยากกินนะครับ ก็ก็ฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้วยนะครับ นี่น้องๆผมเคยกินไปแล้ว ผมชอบกินแต่แป้งครับ นี่ครับน้องๆน่ากิน
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติก็อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ เนี่ยผมรักตัวนี้มากเลยนะครับ รักมาก อยากกินอยู่พอดีเลยล้อเล่นไม่ได้อยากกิน แล้วที่สำคัญนะ ขนมมันเนี่ยมันไม่ใช่ของปลอม แล้วมันคือของจริง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ